谢谢สวัสดีครับ ได้เวลาย้ายเมืองอีกแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฉงชิ่งตะวันตกนะฮะ ไปครับ ได้ที่นอนเนี่ยครับ เพราะว่าต้องนั่งไปประมาณ สิบหก ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าผมจะได้เตียงบนสุดวันนี้นะครับ ผมไม่มาขอแค่ได้นอนยืดหลังพอ สิบหก ชั่วโมงนะครับ ผมก็คิดว่าชั้นบนสุดอ่ะ มันแคบสุดปะ ชั้นกลางก็กว้างมานิดนึง แต่ชั้นล่างคือกว้างมากสุด ผมว่าราคามันน่าจะต่างกันนะ ไม่งั้นมันก็ดูไม่แฟร์เท่าไหร่อ่ะ ของนี่รถไฟจีนเลยเต็มไว เพราะว่าเขาเอาพื้นที่ฝั่งนี้มาเป็นที่นั่งแทน อ่า ตรงนี้ไม่มีที่ชาร์จแบตครับ อาจจะไม่ได้มีทุกที่มั้งครับ ต้องไปเดินหาเอาครับว่าที่ไหนมีที่ชาร์จแบต เนี่ยความ contrast ของจริง รถไฟความเร็วสูงวิ่งเข้าสถานี รถไฟขบวนธรรมดาวิ่งออกครับ โอ้ เร็วดีครับ นี่คือฉงชิ่งนะ นี่คือผมว่านี่คือสภาพฉงชิ่งเมื่อประมาณก่อน หกสิบ ปีที่แล้ว มันจะเป็นแบบเนี้ย เมืองตามหุบเขา แล้วเขาค่อยพัฒนามาเรื่อยๆ ดูความสุดยอดของที่จีนเนี่ยครับ ความเทคโนโลยีแล้วก็ทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ทำจนมีทุกวันนี้ได้ อ่า เดี๋ยวกินมาม่าดีกว่าครับ เวลา สิบหก ชั่วโมง มันต้องกินอ่ะ อ่า ตัวซอเชียนอ่ะ เอาเนื้อมาด้วยไหมครับ กินกับมาม่า อ่า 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 十八十八อ่า อ่า อ่า โอเค มื้อแรกของวันบนรถไฟครับ เต้าหู้เผ็ด ไม่รู้ว่า นัวหมูครับ แต่อร่อยเฉย ตอนนี้คือที่ไหนของจีนก็ไม่รู้ครับ รู้แค่ว่ากำลังมุ่งหน้าไปจางเย่อะ คือถ้าเป็นที่อินเดียนะครับ ผมนึกภาพออกเลย จะมีพ่อค้าแม่ค้าเดินไปเดินมาตรงเนี้ยนะครับ ให้เราเลือกซื้อแล้วก็มีใช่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  อันนี้คือเงียบครับ เงียบมาก แล้วก็มีพนักงาน มีตำรวจเพียบเลยเดินไปเดินมานะครับ คอยเช็คความปลอดภัย คอยดูนู่นดูนี่นะครับ เพราะฉะนั้นคือ เดินทางโดยรถไฟจีนผมว่าปลอดภัยมากๆนะครับ อืม
有一个呢，就买了这样子一点点。
โอเคครับ คือผมสังเกตนะที่จีนเนี่ยอาจจะเพราะว่าภูเขาเยอะมั้งครับ แล้วเวลาเขาจะสร้างทางรถไฟเนี่ยเขาจะสร้างเจาะเป็นอุโมงค์เข้าไปในภูเขาอย่างเดียวเลย ใครที่เคยนั่งเข้าใจดีคือแบบเอ้ากำลังจะถ่ายวิวเอาเข้าอุโมงค์อีกแล้วอะไรเงี้ย แล้วอีกเรื่องที่ผมอยากจะบอกก็คือจริงๆรถไฟขบวนเนี่ยวิ่งตรงไปจางเย่ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันเต็มครับผมเลยต้องใช้ทริคอย่างหนึ่งก็คือจองตู้นอนนะครับ ไปลงที่เมืองหนึ่งก่อนเสร็จแล้วก็ต้องสลับไปเป็นตู้นั่งแทนนะ คือพอเห็นชื่อสถานีภาษาอังกฤษแล้วก็นึกออกได้อย่างหนึ่งคือแม้จะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่เวลาบอกทิศเนี่ยก็ยังเป็นภาษาจีนนะเป็นตัวพินอินนะอย่างซีนี่ก็ตะวันตกใช่ไหมอย่างฉงชิ่งเหนือเนี่ยก็เป็นฉงชิ่งเป่ยอะไรประมาณเนี้ย ไม่เอา North ไม่เอา South นะครับ เป็นคำจีนนะฮะที่แปลงเป็นพินอินมาให้ ไปครับบ๊ายบายจอดแป๊บเดียวเองหลานโจวตะวันตกนะครับ โอเคครับใกล้จะได้เวลาที่ผมจะต้องเปลี่ยนลงไปเป็นตู้นั่งแทนแล้วนะ ก็อย่างที่บอกครับถ้าจะจองตู้นอนเนี่ยจากฉงชิ่งมาจางเย่รวดเดียวมันเต็มครับผมก็เลยต้อง เลือกวิธีนี้แทนนะครับ
注意脚下台阶。
อ่า谢谢再见了โอ้โห อากาศ หนาวเฟร่อถึงแล้วครับ จางเย่ทำไมนี่เขาเรียกว่าจางเจี้ย ก็ต้องจางเย่สิไม่แน่ใจครับเราเรียกว่าจางเย่แล้วกันผมได้ยินเขาเรียกว่าจางเจี้ยแต่ว่าตอนนี้คือตีสามครับ ไปไปหาหนทางเข้าที่พักไม่รู้เช็คอินได้หรือเปล่านะเนี่ย เหลือผมคนเดียวแล้วที่ต่อไปน่าจะเป็นที่ของผม
啊？
อ่ะ
你订酒店了哦？
อ่าอ่า
啥地方？
เดี๋ยวเปิดให้ใหม่อ่าใจเย็นๆครับใจเย็นๆ เอ่อไปดูอ่า เวียเฮียอ่า
好，开始导航，
อืม
结束。
已为您切换到经典导航模式。
อ่า let's go let's go
两 百 一十米后绕环岛掉头，请走左侧车道。
<laughs> สรุปไม่รู้จักฮะ แต่อยากได้ลูกค้านี่ <laughs> ข้างนอกมันมืดมากเลยดูดิ ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณใจกลางเมืองนะดูดิ ตอนตีสี่ครับ <laughs> เดี๋ยวว่ากันใหม่ตอนกลางวันนะ เพราะว่านี่แหละครับจางเย่ เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้านี่เหมือนวัดอะไรเลยอ่ะ ผมเพิ่งเห็นเนี่ยมัวแต่มองด้านข้าง โอ้น่าจะเป็นสถานที่ที่ผมจะมาตอนกลางวันมั้งครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ไม่ได้หาข้อมูลเลย มาจางเย่ผม plan จะมาอยู่แค่สองที่ครับ คือเขาสายรุ้งอะเรียกงี้แล้วกันชื่อไทยๆ อันนี้อะไรอะ เหมือนเป็นวัดสไตล์ทิเบตอะนะครับ แล้วมันเป็นกลางวงเวียนอะดูดิ คือผมไม่อยากจะตะโกนมากไง เพราะว่าทั้งเมืองมันเงียบมากเลยนะครับตอนนี้ และคือลมมันก็หนาวมากเลย 再见นะ
哎，再见。
โอเค โอ้ยหนาวหนาวหนาวโหผมจะเช็คอินได้ไหมเนี่ย โอเค再见นะ ข้อดีอย่างหนึ่งคือไม่มีหมาจรนะ ถ้ามีหมาจรนี่คือผมจบเลย แต่คือผมไม่รู้ว่าผมจะเช็คอินได้ไหมนะ คงกดกริ่งหรือไม่ก็สักอย่างนะครับ ใช่แหละโฮสเทลผมเป็นโฮสเทลเดียวนะในเมืองจางเย่นะ แต่คือเขาปิดอ่ะ เดี๋ยวผมขอหาหนทางในการที่จะติดต่อเขาก่อนนะอ่าห้องเดียวชัดๆ ตอนนี้ตีสี่ครึ่งแล้วครับ ตอนแรกคือนึกว่าจะไม่ได้นอน นึกว่าต้องนอนอยู่ข้างหน้า <laughs> แต่ว่าไปมาเป็นห้องผมคนเดียวเลยนะครับ ก็คงได้นอนแล้วแหละนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าครับ ไปดูกันว่าผมจะออกไปสำรวจเมืองจางเย่แบบไหน แล้วก็ยังไงนะ มีแผนในหัวแล้วเหมือนกัน แต่ยังหาหนทางไม่ได้นะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีโอเคครับ ถึงแล้ว แล้ววันนี้ผมจะแฝงตัวมาเป็นหนึ่งในกลุ่มทัวร์จีนนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าไปกับทัวร์ของโฮสเทลที่โฮสเทลจัดอะมันสะดวกนะ แล้วมันก็คุ้มกว่าไปหารถเอาเองหน้างานนะครับ ก็วันนี้ผมจะไปสองที่ครับ ซึ่งมันจะอยู่คนละทางกันเลย นี่คือที่แรกครับ ทางเข้าวัดมาติ หรือแปลใน Google ภาษามันคือวัดรองเท้าม้า วัดเกือกม้าครับ Horseshoe แต่เช้านี้คนไม่ค่อยเยอะมากนะ ราคาที่ผมได้กับโฮสเทลคือทั้งสองที่นะครับ ทั้งวัน หนึ่งร้อยยี่สิบ หยวน ผมรู้สึกว่า เออ มันคุ้มนะ อย่างน้อยมันก็อาจจะแพงกว่านั่งรถมาเองกับรถสาธารณะอะไรเงี้ย แต่ว่าผมขอเอาความสะดวกบ้างแล้วกันนะ <laughs> มันก็คือการหมุนกองล้อมนตรานั่นแหละนะครับ แต่นี่ดูจะเป็นกงล้อมนตราที่ใหญ่แล้วดูดิ สลักบทสวดอ่ะ ก็วัดพุทธนะครับสไตล์ทิเบตนะ ข้างบนนี้ก็วิวสวยดีครับ แต่ว่านั่นคือ จุดหมายปลายทางผมครับ วัดมาตินะ เอาจริงมันไม่ได้ใกล้จางเย่เลยนะ นั่งรถมาชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปครับ ไม่รู้ว่าสมัยก่อนเขาไปสลักเอาตัววัดเข้าไปในถ้ำอย่างนั้นได้ยังไงนะ ผนังถ้ำอะ ทุกคนอยากจะดูวิวหรืออยากจะดูวัดดีครับ เพราะว่าวิวฝั่งเนี้ยเนี่ย สวยมากเลยอะ เอาจริงบางมุมมันก็คล้ายเลระดักนะผมว่า แต่อะไรแบบนี้คือเวลาจะตั้งฉายาที ทุกคนก็จะบอกว่านี่คือสวิตเซอร์แลนด์แดนมังกรครับ เจออะไรแบบนี้ก็คือให้สวิตเซอร์แลนด์หมดเลย ซึ่งเอาจริงผมว่า ถ้ามาหลังตุลาเนี่ย หิมะตกแน่แล้วมันจะสวยงามกว่านี้มาก ผมมาช่วงหน้าร้อนมันก็จะเขียวชอุ่มหน่อยอะนะ แล้วมันก็เออเนี่ยผมเห็นเหมือนเป็นหิมะด้านบนยอดเขาตรงนั้นนะไม่รู้เป็นหิมะไม่ละลายหรือว่าอะไรนะ แต่ว่ามันก็เป็นหิมะเอาเป็นว่าหิมะก็คือหิมะ ประมาณนี้ ข้างหน้านี้คือพระพุทธรูปครับ แต่ว่าเขาบอกห้ามถ่ายรูปข้างในฮะ ก็คือถ่ายรูปข้างนอกได้นั่นเองนะครับ คิดว่าเรามาอ่านประวัติกันเล็กน้อยนะฮะ จะได้รู้ว่าบ้างมันนี่คืออะไรครับเนี่ยเป็นพระพุทธรูปสไตล์ทิเบตนะ เขาบอกว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวนเนี่ย ก็คือผมจำได้เลยราชวงศ์หยวนนี่คือกุบไลข่านนะครับ ปราบราชวงศ์ซงใช่ไหม แล้วก็ขึ้นมาเป็นราชวงศ์หลักของจีนนะครับ ราชวงศ์แรกที่ปกครองโดยชนชาติมองโกนะ ชนชาติชาวมองโก ใช้ใช้คำว่าชาวมองโกดีกว่านะ ประมาณนั้นครับ เราก็เดินตามทางไปเรื่อยๆเนี่ยครับ เดินเข้าแล้วครับ เออ มันอยู่ในถ้ำจริงๆนะ แต่ก็เป็นทางที่แบบว่าโอเคอะประมาณเนี้ย ลองเอาดูครับเผื่อใครอยากจะมาแล้วก็มาปีน เพราะว่า มันก็เหนื่อยเอาเรื่องนะ แต่ผมรู้สึกว่าศาสนาพุทธสไตล์ทิเบตหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ศาสนาพุทธชินโตเลยอะไรพวกเนี้ยเขาชอบสร้างวิหารหรือสร้างวัดอะให้มันใกล้ชิดกับสวรรค์อยู่สูงที่สุดได้ยิ่งดี นะครับ ซึ่ง ไหนดูวิวครับ โอ้ตรงนี้มีตาข่ายกั้น ออกไปครับ เนี่ยแล้วเขาก็มีพระพุทธรูป เอามาแกะสลักฝังไว้ใน ฝาถ้ำตรงนี้เลยนะ เขาใช้คำว่าฝาถ้ำหรือเปล่า ไม่แน่ใจอะ แต่เนี่ยก็คือถ้ำอะคือเนี่ยหัวชนนะเนี่ยไม่ใช่ไม่ชน นะครับโอ้แล้วก็มีเป็นพระพุทธรูปสไตล์จีน โอ้ยทำไม องค์นี้คือหน้าตาน่ากลัวจัง น่าจะเป็นปางดุร้ายประมาณนี้นะ โอเคไปต่อ ประเด็นคือ นี่คือมีพระพุทธรูปเยอะมากเลยนะ ลอดมาหลายถ้ำแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็มาแกะสลักฝังไว้ข้างในจริงๆนะดูดิ มีคนเอาเงินหยวนมาด้วย น่าจะเป็นการนั่นแหละบริจาคนะครับ ไหนๆก็มาแล้วครับ ขึ้นไปดูข้างบนกันหน่อยนะ เพราะว่าเอาตามตรงก็คือ รู้สึกว่าแข้งขาใครไม่ดีก็อาจจะนิดนึงนะ เพราะว่า Do you need help? อ่าโอเค โอเคครับ
没有恐高症吧你们？
นะฮะ โอ้ shit
好了吧，下去再走吧。
还要下来呀！我的妈呀！没事，我戴了帽子，我看不见。
โอ้ สะดุดไปทีนึงอะ
你不要不要往往后啊！
นะครับ ไปได้อีกนะเนี่ย โอ้โห โอ้ ตรงนี้หวาดเสียวหน่อยฮะอู้เออ ชอบจังเลยนะครับ ความพิเศษของที่นี่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เขาคงเลือกอะนะ สถานที่ที่จะมาสร้างเพื่อจะได้เห็นวิวอะไรแบบเนี้ยนะครับ วิวแบบนี้ผมก็นึกถึงแถวๆทะเลทรายโกบี แบบว่าแถวๆมองโกเลีย เวลาผมหาข้อมูลก่อนที่จะมาเที่ยวจีนอะตอนนั้นคือที่ผมหาข้อมูลจีนคือก่อนช่วงโควิดไง แล้วเห็นรูปภาพแบบนี้ก็นึกถึงอะไรประมาณเนี้ย แถวมองโกเลีย แถวทะเลทรายโกบี พวกเนี้ยนะครับ ขึ้นไปได้อีกครับ การสำรวจยังยังดำเนินต่อนะ โอ้แต่ข้างบนน่าจะ
上吧，这里上不去，
อ่าอ่าอ่า
这里关了。
อันนี้น่าจะขึ้นไม่ได้นะ เพราะว่าเหมือนประตูปิดนะครับ ก็จะขึ้นได้แค่ทางนี้ แต่เดี๋ยวขอชะโงกหน้าไปดูก่อน โอ้ ทางชันมากโอ้โอ้ คนเฒ่าคนแก่มา ผมว่า ผมว่ายากอะเอาจริงๆ ผมประเมินเลยว่ายาก แต่ข้างบนผมไม่แน่ใจว่าจะถ่ายรูปได้ไหมเนี่ย และดูการทำบุญซื้อเทียนสไตล์จีนครับ โอนเอานะ WeChat Alipay สิบหยวน แล้วก็มาจุดเทียนประมาณนี้มั้งเนี่ย แล้วก็ไหว้นะนะ ดูความศรัทธาของผู้คนนักบวช
这边真的好晒啊，就感觉在播在里面都很晒。
เขาเรียกว่านิกายอะไรอะนะครับ ผมเรียกนิกายจีนทิเบตกันเพราะผมไม่แน่ใจว่าคือนิกาย
但是你在阴凉处它就会
对，很
อะไรนะครับ
凉快。
凉快。
嗯，
ก็ประมาณนี้ครับ
我现在觉得这阴凉处我也很冷，很很
ผมรอคน อ่าเข้ามาก่อนครับอ่าเดี๋ยวให้ดูครับ ดูแบบชัด
我想拍视频都
能进去吗？
ๆกว้างกี่เซนเองเนี่ยอ๋อ
可以，只是有点费力。
ดูดิครับแค่นี้เอง
我先过吧。
เขาจะเข้าได้ไหมอ่ะ
哦，你能过来吗？
我要过去，等一会儿我把衣服。
บอกยาวิกอ่า
要哪个？
the the red one the red one
这个
对对对对七啊
七块，
七块
七块。
对对啊，扫描支付宝啊
啊啊，
啊
支付宝，
支付宝
这是微信，那是支付宝。
啊，支付宝อ๋อโอเคแค่วัดเกือกม้านี่คือล่อไปครึ่งวันเช้านะตอนนี้คือจะเที่ยงแล้วนะ เดี๋ยวไฮไลท์หลักแล้วก็แลนด์มาร์คของผมนะครับ คือรอบบ่าย อาจจะไปถึงตอนเย็นๆด้วยซ้ำนะ เผื่อจะได้เจอพระอาทิตย์ตกดินนะ แล้วมันน่าจะมีการแสดงโชว์อยู่เดี๋ยวไปรอดูกันครับ ไอ้ภูเขาสายรุ้งเนี่ย ตอนนี้ก็คือเหมือนกลับมาอยู่ตรงใจกลางเมืองจางเย่แล้วนะ มาทานข้าวครับ เนี่ยฮะตามแก๊งพี่จีนเข้าไปครับ มาเองก็ไม่รู้หรอกว่าจะกินร้านไหนนะฮะ อู้ร้านนี้น่ากินจัง เยอะไปไหมเนี่ย ทุกคนดูดิ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับเนี่ย
二十二。
Twenty two。
twenty two โอเค
这两张合在一起。
对啊，我们合在一起来
也也可以，也可以合在一起吧。
啊，可以，可以。
Together。
ไปครับ จอยครับ
毕竟是小伙伴一起。
เต้าหู้บรอกโคลี
但是一个人去欧洲那边的话，男生
塞尔维亚一个女生很多。
ก็เอาเป็นว่ากินเสร็จแล้วแล้วกันนะ เพราะว่าไม่อยากพูดตอนทานข้าวกับคนอื่นเกรงใจนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของเมืองจางเย่แทนดีกว่า เออมาดูทำไมผมทานข้าวนะ เอาเป็นว่าผมทานหม่าล่า นี่ฮะ ดูนี่ดีกว่า ไหนบอกทีครับ เนี่ยผมชอบรถจักรยานเขาเรียกว่าอะไรนะ สกูตเตอร์เหรอ เนี่ย จะไม่ชอบแล้ว เพราะว่าหันมาปุ๊บเจอปั๊บไม่ได้ยินเสียงอะนะ แล้วเหมือนจะขี่บนทางเท้าได้นะเนี่ย หรือนี่มันคือถนน
他是不是有几百万？
บอกผมทีมันคือทางเท้าไม่ใช่เหรอ อ๋อ มันคือถนน เออ เป็นการตัดถนนที่แปลกดีครับ ไม่เข้าใจเหมือนกัน สรุปนี่คือเลนสำหรับอะไร สำหรับขาตรงไปทางนี้ หรือขามาทางนี้นะฮะ
You
What's that? Tea?
Tea?
Tea.
Yeah, medicine tea, Chinese medicine tea.
Yeah. Medicine tea.
Would you like?
Oh, alright. Why not?
I will try.
เขาบอกว่าให้กลับมาพักที่ที่พักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้จะไปสั้นเสีย
下午
ลองดูครับ
我在敦煌等你们哦。
好的，
นี่คือ
保持联系。
ชาจีนครับ เอ่อ just a little like 一点นะ
No. But
Yeah yeah this is enough.
OK。
Okay, thank you.
但是很多人会说
อ่าฮะรสชาติเป็นยังไงฮะ ลองชิม ลองดูก่อนนะ เดี๋ยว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 
你可以看一下。
赶紧把我的火去掉，
เก๊กฮวย
感觉就上火了最近。
มันคือชาเก๊กฮวยนะ ก็ว่าอยู่เพราะว่าเนี่ย เหมือนเก๊กฮวยเลย แล้วเนี่ยไอเนี่ยคือเขาเรียกว่าเม็ดอะไรนะ เธอรู้บอกพี่
枸杞
โกเจีย
，Chinese 枸杞，枸杞，
โก โกซี
嗯，
นั่นแหละ
菊花，
จีฮวา it's like um
嗯嗯
chrysanthemum
啊呀
เก๊กฮวยจริงๆนะครับ
啊。
คือผมอยากรู้อย่างหนึ่งจริงๆว่า คนเมืองนี้เขาไม่เดินกันหรอ เพราะว่าตามทางเท้าเนี่ยสร้างมาดีมากเลยนะ แต่ไม่มีคนเดินครับ เดี๋ยวผมจะหันกล้องไปให้ดูสักประมาณสิบวินะ แล้วดูนะครับว่ามันเงียบแค่ไหน คืออาจจะโอเคตรงนี้มันไม่ใช่ใจกลางเมืองหรอก แต่แบบ พอเขาทำทางเท้าอย่างนี้ให้อะ ตอนกลางคืนคือจะร้างแค่ไหนเนี่ย ปกติต้องซื้อตั๋วเองครับ ต้องเปิด Google แปลภาษานะครับ มากับพี่ใหญ่ฮะ เยี่ยมเลยฮะ จัดการให้ครับ นี่แหละข้อดีของการมีคนพูดจีนได้นะครับ จบเลย <laughs> อย่างรวดเร็วครับ เก้าสิบสองหยวน ตีเป็นเงินไทย อ่าเสียเสียได้มาแล้วครับ นี่ฮะ ให้ดูเป็นรูปก่อน เดี๋ยวไปดูของจริงกันฮะ
往外面去等。
ว่ามันจะสีรุ้งแค่ไหน
对对，在这边等会儿，我得一点，我得一点。
อ่า โอเค โอเค ชอบเลยครับ มีคนจัดการให้อย่างนี้ สบายหรือ
你不挺高兴的吗？
คือผมไม่รู้ว่าจะบรรยายความสวยงามนี้ยังไงครับ มันเป็นความสวยงามที่แบบว่านี่แค่จุดแรกนะ ตามเสียงลือเสียงเล่าอ้างเขาบอกว่าจุดที่สี่จะสวยที่สุด นี่แค่จุดแรกครับ It start getting hot, isn't it?
Yes, the car is is very.
อันนี้ก็มารอรถบัสครับ ก็คือสมมติถ้าลงสักที่นึงใช่ไหม มันก็จะแยกจุดลงกับจุดขึ้นนะ เราก็มาต่อแถวขึ้นได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวก็จะลงตรงไหนก็ได้นะ ส่วนใหญ่คือลงพร้อมคนเนี่ยนะ ถ้ามาคนเดียวอะไรเงี้ย แต่ครั้งนี้คือผมไม่ได้มาคนเดียวนะ ก็เอาจริงๆผมว่าโชคดีมากๆนะที่ผมไม่ได้มาคนเดียว เพราะว่าถ้ามาคนเดียวที่นี่ผมว่าคงหลง จุดต่อไปครับ น่าจะเดินตรงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เดินพร้อมคนนะ จุดนี้ดูอาจจะต้องเดินแล้วก็วนขึ้นไปตรงนั้นมาครับ ชึบชึบชึบนี่ อ๋อ จุดนี้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง คือพระอาทิตย์มันตกไปแล้วปะอ๋อไม่ใช่ครับ เมฆมันบังพอดีอะ มันก็เลยดูเหมือนย้อนแสงหน่อย ก็ดูเป็น silhouette อะ <laughs> เป็นอีกแบบแล้วกันนะ เนี่ยเอาจริงๆมันจะเป็นแค่เหมือนสีเหลืองกับสีส้มอะ พอเวลาไม่มีแสงอะ เราสังเกตดูดิ แต่เนี่ย พอเห็น landscape แบบนั้นผมนึกถึงที่เพตราเลยอะ ภูเขาแบบเนี้ยนะ ไปจุดต่อไปกันต่อดีกว่า ยังพอมีเวลาก่อนที่พระอาทิตย์จะตกจริงๆเป็นไข่แดงอะอีกประมาณสี่สิบนาทีนะ เออผมว่ามาตอนเย็นมันก็ดีนะ เพราะว่ามันดูถ่ายแล้วไม่ย้อนแสงเท่าไหร่ในสายตาผมนะ เนี่ย มันพอไม่ย้อนแสงปุ๊บมันก็เป็นเฉดสีที่สวยอะ ถ้ามาตอนเช้าผมว่ามันน่าจะย้อนแสงนะ เพราะฉะนั้นจากคำแนะนำของผมนะ มาตอนเย็นๆ มาตอนที่ผมมาตอนนี้แหละ มันจะสวยกว่า ป้ายบอกว่าเส้นทางสายไหมครับ เดินไปทางขวาแค่ยี่สิบเมตร อ่ะ เราไปดูกันครับ ไหนๆก็มาเหยียบถึงถิ่นแล้ว อ๋อ นี่นะหรือเส้นทางสายไหมในตำนานนะฮะ เออ จริงๆ พอจะดูออกแล้วเป็นเส้นทางขี่ม้าเนี่ย ฝั่งไหนคือซีอานครับ ซีอานจะถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะของเส้นทางสายไหม แล้วก็จะไปสิ้นสุดแถวยุโรปอะ บางคนก็บอกว่าไปสิ้นสุดแถวตุรกีก็พออะไรเงี้ย บางคนลากยาวไปถึงอิตาลีเลยนะครับ ส่วนถ้าถามว่าทำไม landscape มันเป็นแบบนี้นะครับ มันก็เกิดจากการทับของชั้นหินเนี่ยนานนับล้านปีเลยครับ รวมกับการกัดเซาะของลมและน้ำนะครับ มันก็เลยกลายเป็นสภาพนี้ แต่ส่วนสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นสีอ่ะคือแร่ธาตุในชั้นดินนะครับ บางจุดที่มันมีแร่ธาตุมากมันก็เป็นสีหนึ่ง บางจุดที่มีแร่ธาตุน้อยก็เป็นอีกสีหนึ่ง มันเลยเกิดเป็นลายลายริ้วประมาณเนี้ยครับ สวยงาม อันนี้คือเรากำลังจะเดินไป ขึ้นรถเพื่อไปจุดที่สี่ครับ น่าจะที่คนเยอะๆตรงนั้นน่ะ ที่เยอะแบบเยอะจริงๆอ่ะ จุดที่สวยที่สุดครับ เอาฮะ มาจุดสุดท้ายครับ เพิ่งลงรถมาตะกี้นี้เลย เหมือนทุกคนก็คือแห่กันมา ที่นี่นะครับ ตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ย นั่นนะฮะ แล้วก็มีโชว์อะไรด้วย โอ้ยทำไมคนเยอะจังเลยที่นี่ เยอะมากๆเลย อันนี้คือโชว์อะไรครับ ไม่แน่ใจอ่ะ การแสดงพื้นเมืองครับ แต่จริงๆคือจะมีกี่ที่ครับที่ผมสามารถเดินพูดไปได้ใช่ไหม แล้วก็มีบอลลูนนะครับ เป็น background ด้านหลัง โอ้โคตรเท่อะ <laughs> รู้สึกโอ้โอเคทริปจีนผม ได้โอกาสเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในจีนนะครับหลายมุมทั้งตั้งแต่จีนแบบที่เรามีอุดมคติในสมัยก่อนว่าจีนมันควรจะเป็นแบบนี้แน่ ๆ กับจีนที่หักล้างชุดความคิดเดิมไปเยอะมาก แล้วก็จีนเชิงธรรมชาติ จีนแบบเมืองยิ่งใหญ่อลังการนะครับ สุดยอดที่จีนนะครับ จุดสุดท้ายครับ จุดที่สี่พาตัวเองขึ้นมาจนได้ เพราะว่าคนมันเยอะมากมัวแต่ดูบอลลูนแหละไม่ใช่อะไร ทุกคนลองดูแล้วกันครับ สวยที่สุดจริงหรือเปล่า ผมว่าพอไม่มีแสงช่วยแล้วมันก็อาจจะดู drop ไปหน่อยนะ ลองคิดดูแล้วกันครับ จุดที่ผ่านมาผมว่าจุดที่สามจุดตะกี้เนี่ยสวยสุดนะ เพราะว่าแสงมันหลงตัวพอดีอะช่วงนั้น ตอนนี้คือไม่มีแสงอะช่วยไม่ได้ครับ <laughs> มีเมฆ แต่ก็ประมาณนี้ครับ คือเวลาใคร search ใน Google น่ะภูเขาสายรุ้งใช่ไหมที่แรกที่มันจะเด้งขึ้นมาคือที่เปรูใช่ไหมครับ แต่ว่าอยากจะบอกว่าที่จีนก็มีนะ ใกล้บ้านเราเผื่อใครสนใจจะมานะ ขอวีซ่าก็ง่ายครับ จีนเนี่ยไม่ได้ยากอะไรเลย โอเค เดี๋ยวเรามาหาจุดลาคลิปปิดคลิปที่จางเย่กันครับ อย่างที่บอกครับมันมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะนะ อีกเยอะพอสมควรในจางเย่แต่ว่าหนึ่งวันเนี่ย ผมเที่ยวได้แค่สองที่ นี่ขนาดแบบว่าไปกับทัวร์แล้วนะ ลองคิดดูถ้าผมตัดสินใจไปเองอะแบบว่าใช้รถสาธารณะนะ คงคงหลงแล้วก็งงอะนะครับ คือถ้าใครอยากมาที่นี่นะครับ และไม่เกี่ยงเรื่องงบ บินมาเลยครับ เมืองไหนก็ได้ในจีนนะ แล้วก็บินมาลงที่เมืองจางเย่นะครับ เพราะว่ามีสนามบินในตัวนะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบ safe หน่อยแบบมีเหตุผลก็คือบินมาลงซีอานครับ แล้วก็อาจจะควบรวมทริปซีอานกับที่นี่ครับเพราะว่ามีรถไฟหัวกระสุนครับจากซีอานมาที่นี่ภายในเวลา เจ็ด ชั่วโมง ง่ายๆครับ แต่ผมเลือกมาจากฉงชิ่งไงไปเวลำบาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปซีอานต่อไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูทริปซีอานได้ครับ